จำได้ไหมเวลาสวดมนต์ ชวนคุยให้เพลิดเพลิน ระลึกถึงเหตุการณ์เก่าๆจิตจะได้ผ่องใส เวลาจะตายก็ไปด้วยอาการสงบเรียบร้อยอย่างนี้ก็มี แต่บางคนก็แปลก เราไม่ไป แล้วไม่ตาย มีอยู่คนหนึ่ง อาตมาไม่อยู่เดินทางไปจันทบุรี ไม่ยอมตายนะ แต่พอไปถึงตายทันทีเลย ตอนยังไม่ไปยังกระปรี้กระเปร่า พอไปถึงถวายสังฆทานเสร็จ คุยอะไรให้ฟังนิดหน่อย รับทราบได้ แล้วค่อยๆวูบไป คงเป็นเพราะเขาคอยเราอยู่ ถ้าเรายังไม่ไป เขาก็ยังคอยและไม่ยอมตาย เช่นนี้คิดว่าเป็นเพราะบุญของผู้ตายต้องได้เห็นพระก่อนแล้วจึงตาย อย่าร้องไห้ให้คนใกล้ตายเห็น ใครที่มีพ่อแม่ มีญาติที่ใกล้ตาย อย่าไปร้องไห้ ถ้าไปร้องไห้เดี๋ยวจิตตกใจเศร้าหมองห่วงลูกหลานอีกเป็นกังวล ตายแล้วเลยไปเกิดในทุกขติ แต่ถ้าเราฉลาดพยายามชักชวนปรารภถึงสิ่งที่คนตายนั้นชอบ ชอบกระทำอะไรอะไรในทางดีก็ชักชวน และปรารภ ถึง บอกถึง ทำให้จิตใจของคนนั้นผ่องใส ท่านจึงบอกว่าเวลาใกล้ตายเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าจิตใจผ่องใส ตายแล้วไปสู่สุคติ ถ้าจิตขุ่นมัวตายแล้วไปสู่ทุกขติ การเจริญสตินั้นดีที่สุด ปรับจิตของตัวเองไม่ได้ ต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือ เราไม่มั่นใจว่าตอนใกล้จะตาย โรคภัยไข้เจ็บ อะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา ทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า บางครั้งทำให้ขาดสติ ถ้าเราไม่ชำนาญในการดูจิตเราจะเกิดอาการทุรนทุราย ต้องถามใจเรากลัวหรือเปล่า ถ้ายังกลัวตายอยู่ อย่างนี้ก็ลำบากนะ บางคนอายุร้อยกว่าแล้ว พูดถึงเรื่องตายไม่เอาเลยนะ กลัวขนาดอาตมาให้เทปเตรียมตัวก่อนตายไป เขาตกใจว่าทำไมอาจารย์จึงให้เทปม้วนนี้มา ใจเขายังไม่อยากได้ยินเรื่องตาย และก็ยังไม่อยากตาย พอมีพระไปเยี่ยมถึงกับร้องไห้เลยนะ แต่ไม่ใช่เพราะปีติ ที่ร้องไห้เพราะกลัวท่านเจ้าค่ะ กลัวเหลือเกิน บอกกลัวตาย อาตมาปลอบใจว่า มันยังไม่ตายหรอก ทำใจดีๆไว้ ยังไม่ตาย ถ้าเราไม่คุ้นกับความตายเราจะกลัวความตาย ถ้าเราไม่คุ้นเคยต่อสถานที่เราจะหวาดกลัว แต่พออยู่ไปนานๆเราก็จะไม่กลัว บุคคลที่ไม่เคยได้ยินเรื่องตายพอได้ยินปั๊บหวาดกลัว แต่พอได้ยินบ่อยๆก็เกิดรู้สึกเฉยๆคนไม่เคยเห็นศพและตกใจ แต่เห็นบ่อยๆเห็นแล้วธรรมดา พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราคุ้นกับความตาย ด้วยการนึกถึงความตายบ่อยๆท่านสอนให้เราระลึกถึงความตาย ระลึกว่าเราจะต้องตาย ระลึกอย่างนี้หายใจเข้าไม่ออกก็ตาย หายใจออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ความตายจะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน แต่ก่อนนอนเคยนึกอย่างนี้บ้างไหมว่าเราจะต้องตาย ฝึกหัดอย่างนี้กันไว้บ้างนะ จะได้ประโยชน์ มันระลึกทำความคุ้นเคยตีสนิทกับความตาย ถ้าระลึกอย่างนี้เราจะค่อยๆคุ้นเคยกับความตาย พอคุ้นเคยกับความตายความตายจะไม่เป็นของน่ากลัว ความตายท่านอุปมาไว้อย่างนี้ คนเรายังไม่หมดกรรมตายแล้วก็เกิดอีก การตายเหมือนกับการย้ายบ้าน มีบ้านอยู่สองหลัง บ้านหลังเก่าเราอยู่มานาน หลังคาเริ่มผุฝนตกก็รั่วค่ำคร่า เราก็ไปปลูกบ้านหลังใหม่ พอปลูกบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่สะดวกสบาย ตอนย้ายบ้าน เราจะอะไรอาวรณ์บ้านหลังเก่าไหม บ้านพังๆยังจะอยากอะไรอีกหรือ แล้วก็โดนไล่ที่ด้วยอย่างนี้ ถามว่ายังอะไรอาวรณ์ที่ตรงนั้นอยู่หรือ ไปปลูกบ้านหลังใหม่เอาไว้หรูหรา เราพร้อมที่จะย้ายบ้านหลังใหม่หรือเปล่า พร้อมไหม ท่านให้เราทำใจเหมือนกับการย้ายบ้าน ย้ายออกจากบ้านหลังเก่าแล้วไปอยู่บ้านหลังใหม่ ร่างกายเรา มันใช้มานาน มันก็ชำรุดผุพัง เหมือนกับการย้ายออกจากบ้านหลังเก่าและไปอยู่หลังใหม่ ไปเอาร่างกายใหม่ไม่ดีหรือ คราวนี้ต้องดูว่าคนย้ายบ้าน ถ้าไม่มีบ้านหลังใหม่ ก็อะไรอาวรณ์ ไล่ออกไปจากบ้านหลังเก่าก็ไม่ยอมออก เพราะ ไม่มีที่ไป ถ้ามีที่ไปก็ไปทันทีไม่ยากอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราสร้างบ้านหลังใหม่ไว้แล้ว เราจะไม่อะไรอาวรณ์บ้านหลังเก่า ที่นี่ก็ต้องมาดูกันว่า เสบียงการเดินทางของเราเขาเตรียมพร้อมกันแล้วหรือยัง เพราะบุญกุศลเป็นเสบียงในการเดินทาง ถ้าเรามีเงินร้อยล้าน เงินอยู่ในธนาคาร ไม่ได้ตามเราไป ดีไม่ดีธนาคารเกิดยุบขึ้นมา เงินไม่รู้หายไปไหน จึงต้องรีบทำบุญกุศลให้มากๆเงินไม่ตามเราไปหรอกนะ มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่จะตามเราไปได้ คุณสมบัติของบุคคลที่พร้อมจะตาย บุคคลที่พร้อมแล้ว บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมาพอประมาณแล้ว ให้ทานมาพอประมาณแล้ว รักษาศีลสม่ำเสมอด้วยดี เจริญภาวนามาไม่ขาด จะมองเห็นว่าเราพร้อมแล้ว เราไม่อะไรอาวรณ์แล้ว พร้อมจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่กลัวตายเพราะบ้านหลังใหม่ของเราสร้างไว้เสร็จแล้ว ท่านบอกว่าเหมือนกับคนทำลายภาชนะดินเผา แล้วไปถือเอาภาชนะทองคำ ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมแล้ว บ้านหลังนี้เก่าๆรูปร่างกายอันนี้มันเหมือนกับภาชนะดินเผา แต่รูปร่างกายใหม่ๆ ที่จะอุบัติขึ้น อุบัติขึ้นใหม่เหมือนกับภาชนะทองคำ กุศลกรรมเราทำไว้ มองดูแล้วไม่บกพร่อง คนที่ทำบุญกุศลถึงพร้อมแล้ว จะคิดอย่างนั้นจริงๆ คิดว่าไม่กลัวตาย แล้วพร้อมจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะบุญกุศลเราทำไว้แล้ว เขาจะคิดกันอย่างนี้ ภาวนาช่วยชีวิตข้ามชาติ ขอให้เราเร่งกระทำภาวนากัน เพราะทานเป็นบุญเบื้องต้น ศีลเป็นบุญระดับกลาง ส่วนภาวนาช่วยป้องกันไม่ให้ไปอบาย มีการภาวนาแล้วจะปลอดภัย มีภาวนาแล้วช่วยได้ทั้งชีวิตนี้ มีภาวนาแล้วยังสามารถช่วยได้ ในภพภายภาคหน้าอีกด้วย เวลาเกิดความรู้สึกเกียจคร้าน ต้องเตือนว่าบ้านหลังใหม่ยังตกแต่งไม่เสร็จนะ รีบตกแต่งบ้านหลังใหม่ จะย้ายออกจากบ้านหลังเก่าได้ด้วยความไม่อาลัยอาวรณ์ รีบเร่งกระทำความเพียร เอาสติสัมปชัญญะตามระลึก ตามรู้สึก ลุกขึ้นทีไรก็รู้สึกตัวที่นั่น นั่งลงที่ไหนก็รู้สึกตัวที่นั่น ลุกขึ้นระลึกได้ทุกครั้ง นั่งลงระลึกได้ทุกครั้งก็พอแล้ว และแถมอีกนิดนึง เดินไปไหนระลึกได้ด้วยไม่ต้องมาก แค่ลุกขึ้น นั่งลง เดินไปสามอย่างให้ระลึกได้ทุกครั้ง พอชำนาญสามอย่างนี้แล้ว เราจะฝึกเจริญสติ ตอนนอนด้วย ถ้าในชีวิตประจำวันเราได้ทำแบบนี้ สติจะตามเราไป จะอยู่กับเราตลอด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในอิริยาบถใดให้ฝึกเอาไว้ เพราะใช่ว่าคนเราจะมีเฉพาะอิริยาบถนอนตายเท่านั้น ไม่แน่นอน นั่งตายก็ได้ บางคนยืนตายก็มี บางคนลอยไปในอากาศตายก็มี นั่งเครื่องบินตาย มันไม่แน่นอน ไม่ว่าเราจะตายในอิริยาบถใด เราจะระลึกได้ทั้งหมด ฉะนั้นสติควรมีทุกอิริยาบถ เมื่อเรามีความชำนาญในการตามสังเกตกายแล้ว ต่อไปให้ฝึกตามสังเกตใจด้วย วิธีการฝึกสติดูใจก่อนนอน ก่อนนอนให้สังเกตใจนิดนึงว่าคิดยังไง เป็นการฝึกเตรียมตัวก่อนจะนอนหลับ เราดูใจนิดนึงว่าเราคิดอย่างไร สังเกตดูว่าผ่องใสหรือไม่ผ่องใส ผ่องใสก็รู้ว่าผ่องใส ไม่ผ่องใสก็รู้ เท่านี้ก็พอ รู้ว่าไม่ผ่องใส ก็ไม่ไปอบายแล้ว อย่างเรารู้ว่าจิตไม่ผ่องใส สติเกิดขึ้น สัมปชัญญะเกิดขึ้นแล้ว ห้ามอบายได้แล้ว ถ้ารู้ว่าผ่องใสยิ่งดี เพราะกุศลนำแน่นอน แต่รู้ว่าไม่ผ่องใสจิตเป็นกุศล รู้สึกตัวว่าไม่ผ่องใส เป็นกุศล กุศลที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้ตาย จะสนับสนุนช่วยอุดหนุนกุศลที่ยังไม่มีโอกาสส่งผล ให้ได้มีโอกาสในการส่งผล แล้วก็ไปเกิดในสุคติภูมิ เรามาฝึกเจริญสติ มาฝึกกันจริงๆอย่างนี้แล้ว เราจะพบว่าสติจะตามตัวเราไป กลับไปบ้านลองไปเดินดู สติก็จะตามไปด้วย แต่หากเราไปยุ่งกับการงานมากๆแล้ว ทิ้งสติ สติจะหลุดหมดเหมือนกัน ถ้าทิ้งไปเลยก็หลุดหมด หายหมด จึงเจริญบ่อยๆ ต้องเติมพลังบ่อยๆ จริงๆแล้วอยู่ที่บ้านของเราดีที่สุด ถ้าคนที่บ้านของเราเขาไม่แปลกใจ ว่าการเดินไปเดินมาทำไมเดินหาอะไร เราก็กลัวเขาแปลกใจ เลยไม่กล้าเดิน นี่คืออุปสรรคของผู้ปฏิบัติส่วนมาก คือกลัวคนในบ้านเขาแปลกใจ เราเดินไปเดินมา มันรู้สึกเขินๆ อาตมาก็เคยรู้สึก ตอนบวชใหม่ๆ มานั่งสมาธิ ในขณะที่คนอื่นเขาไม่นั่ง ก็รู้สึกเขินๆ พอนั่งไปนั่งไป ใครมอง ก็มองไป เลยเป็นปกติ ทำให้เป็นปกติ อยู่ที่บ้านก็ลุกขึ้นนั่งทุกวันทำบ่อยๆ ก็จะเป็นปกติ คนในบ้านเห็นก็รู้ว่านั่งภาวนา แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องดึงคนที่บ้านไปปฏิบัติด้วย จะได้รู้ว่าทำอย่างไร นี่คือการปฏิบัติธรรม และต่อไปเราก็ทำที่บ้าน ก็จะสะดวกสบาย ไม่ต้องอาศัยการทำบ่อยๆ จนคุ้นเคย หรืออธิบายให้เขาเข้าใจ บทที่สาม ตายแล้วไปไหน การต่อเนื่องเรื่องความตาย สืบเนื่องจากเรื่องการเตรียมตัวก่อนตาย และลมหายใจครั้งสุดท้ายก่อนตาย หลายๆท่านคงอยากรู้สึกยิ่งไปกว่านั้นอีกว่า คนเราตายแล้วจะไปไหน เรื่องของความตาย แม้ทุกคนจะไม่ชอบ ใครๆก็ไม่ชอบ ใครๆก็ไม่ต้องการ แต่เราก็หนีไม่พ้น ทุกคนจะต้องตาย และตายทั้งหมด เกิดมาแล้วก็มีความตายเป็นที่สุดด้วยกันทุกคน ธรรมชาติความตายของสรรพสัตว์ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ล้วนแต่มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางอันเดียวกันคือ ไปสู่ความตาย แม้เราจะพยายามหลบหนี ก็หนีมัจจุราชไม่ได้ เวลาพญามัจจุราชต้องการตัวเรา ตัวเราจะหลบหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น แม้ว่าเราจะพยายามป้องกัน เราจะป้องกันได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น อย่างเรามีโรงพยาบาล เรามีแพทย์มีพยาบาลช่วย อันนั้นเพียงบำบัด ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปเพียงอีกชั่วระยะหนึ่ง แต่ว่าระยะสุดท้ายจริงๆ ถึงเราจะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเลย กายของเราก็ทนอยู่ไม่ได้ กายของเราต้องแตกดับไปในที่สุด จะต้องตายไปในที่สุด บุคคลที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ทุกคนล้วนมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ทำให้กายของเราเป็นทุกข์ และเมื่อกายเป็นทุกข์ใจของเราก็เป็นทุกข์ด้วย คราวนี้ทำอย่างไรจึงจะให้ทุกข์เบาบาง ทุกข์ลดน้อยลงไป เราก็มีการบำบัด มีการบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ให้ลดน้อยลงไปด้วยการเยียวยาแก้ไข้ ถือว่าเป็นการแก้ไขทำให้ชีวิตของเราอยู่ยาวนานต่อไป ถึงแม้ว่าเราเกิดมาไม่เป็นอะไรเลย ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่กายของเราก็ทนอยู่ไม่ได้ ถึงวาระสุดท้ายก็จริง ท้ายจริงๆระบบการทำงานของกายก็จะไม่ทำงานอย่างเช่น คนชราที่มีสุขภาพพลานามัยดี ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร และจะอยู่จนถึงวาระสุดท้าย ก็ต้องตายด้วยโรคชรา เพราะพอถึงเวลาจริงๆ กายก็ต้องดับไป จิตก็ต้องดับไป ทุกชีวิตต้องแตกดับ ตายไปในที่สุด ปัญหาก็อยู่ที่ว่าตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ตายแล้วเราจะไปเกิดอีกหรือเปล่า บางคนมีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดอีก บางคนก็มีความเข้าใจว่าตายแล้วสูญหายไป ตายแล้วเกิดอีกหรือไม่ ความคิดของคนเราคิดไปต่างๆ นานับประการ